คุณเป็นใครใน สาม คนนี้ครับ คนแรกคือ giver ครับ คนแบบนี้ชอบให้ใจดีใจกว้าง ใครมีปัญหาก็อยากช่วย ส่วนคนที่สองเนี่ยคือ taker ทำอะไรเพื่อตัวเองก่อนเสมอนะครับ ทำดีหวังผลคบคนที่ผลประโยชน์ และคนสุดท้ายก็คือ matcher พวกนี้คือสายยุติธรรมครับ ฉันช่วยเธอถ้าเธอช่วยฉัน แล้วก็ไม่เอาเปรียบใคร แล้วก็ไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบด้วย คุณคิดว่าคนแบบไหนมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จมากที่สุดครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าน่าจะเป็น matcher เนาะ เพราะว่าอยู่เป็น จากงานวิจัยของอดัมแกรนต์นะครับ พบว่าคนที่เป็น giver เนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จมากที่สุดครับ แต่ขณะเดียวกันคนเป็น giver เนี่ยก็เป็นคนล้มเหลวมากที่สุดเช่นเดียวกัน เขาก็เลยสรุปสาเหตุนะครับได้ว่าการเป็น giver เนี่ยมันไม่ได้ดีหรือว่าแย่ในตัวมันเองครับ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าอยู่ในสังคมแบบไหน ถ้าเป็น giver ที่อยู่ในวง taker เนี่ยคุณจะโดนเอาเปรียบสุดๆครับ แต่ถ้าคุณเป็น giver ที่อยู่ในวงของ giver ด้วยกันเนี่ยคุณจะกลายเป็นคนที่มี network ดี คนอื่นอยากช่วยเหลือ แล้วก็ประสบความสำเร็จแบบยั่งยืนเลย ซึ่งผมเห็นด้วยมากๆนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เคยไปอยู่ในสังคมที่เราคิดว่าใช่ แต่สุดท้ายอ่ะมันไม่ใช่ ผมก็เลยอยากจะสร้างพื้นที่สำหรับเจ้าของธุรกิจที่เป็น giver เนี่ยให้มาอยู่รวมกัน เราจะได้ช่วยเหลือกันได้แบบสบายใจ แล้วก็ไม่ต้องกลัวใครมาแทงข้างหลังนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยธุรกิจเราก็จะเติบโต คุณคิดว่าถ้ามีพื้นที่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยคุณเห็นด้วยหรือเปล่านะครับ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันหน่อยนะครับ